ผ่านไป 17 ปีนะคะ 6 2 12 ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นการรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งของอัลบั้ม 6 2 12 ซึ่งปีนี้เราใช้ชื่อว่า 6 2 13 เพราะว่าเราจัดในปี 2013 ค่ะ ก็ได้เจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้งหนึ่ง
อะไรทำให้รู้สึกว่าโปรเจกต์นี้ต้องมาอีกรอบหนึ่ง
ก็กระแสเรียกร้องด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งที่หลังจากที่ก็คงทราบว่าเราก็มีคอนเสิร์ตประเภท ที่จะรื้อฟื้นความทรงจำกันเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆแล้วก็ที่ผ่านมาก็จะมีคนถามเข้ามาตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่ 6 2 12 จะกลับมา
ความมั่นใจกับโปรเจกต์
ยากสุดเหรอคะเวลาว่างค่ะคิวค่ะเพราะว่าแต่ละคนก็คิวทองทั้งนั้นน้องคาทาก็ไม่ว่างเลยพี่เจนก็เดินสายตลอดเวลาพี่ตินาก็งานเยอะเหลือเกินพี่มอสก็มีอะไรมากมายในชีวิตทำแต่ที่ยากเย็นแสนเข็ญก็คือ UST ค่ะ ไม่ได้หนูว่าหนูเนี่ยหนูมีอะไรของหนูที่ หนูบอกไม่ได้ค่ะ หนูกำลังเตรียมแผนแต่งงาน พี่เมาไปอย่างนั้นแหละค่ะ UST ค่ะยากสุดค่ะเพราะว่าเขามีภารกิจชีวิตต่างๆกัน
จริงๆความมั่นใจเกี่ยวกับสถิติที่ผ่านมาของโปรเจกต์นี้ได้ไหมมันประสบความสำเร็จมาก
ก็ในเมื่อ 17 ปีที่แล้วก็มีคนประมาณ 50,000 คนนะคะในคอนเสิร์ตของ 2 2 ในครั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าคราวนี้คงจะไม่น้อยไปกว่านั้น จริงป่ะ คอมเมนต์กันเลยคอมเมนต์กันเลยทีเดียว
เราตั้งแต่ครั้งนั้นแต่ละคนก็ไม่เคยมารวมตัวกันขนาดนี้เลยเป็นไงบ้างคะความรู้สึกที่ได้มารวมตัว
ต้องถามพวกเขาแล้วค่ะ อยู่ใกล้สุด
อย่างก็รู้สึกดีใจค่ะที่กลับมาร่วมงานกับพี่ๆทุกคนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ เหมือนได้มา reunion กันยังไงก็ไม่รู้ก็ดีเหมือนกันแต่นี่ก็เพิ่งได้เห็นหน้าเลยจริงๆเนี่ยเพิ่งแบบอ้าวยังก็
วันนี้คุณจะตบกัน
ไม่ค่ะเพิ่งเห็นกันตอนนี้ค่ะเพิ่งเดินเข้ามาเห็นกันตอนนี้เอาเปลี่ยนกันเยอะเหมือนกันนะนี่แต่ก็ยังดูดีกันอยู่ทุกคนยังเจอกันอยู่ ไม่เปลี่ยน รู้ว่าเปลี่ยน เปลี่ยนไปเยอะค่ะ ประสบการณ์เยอะขึ้น
แบบว่าตัวฉันก็เป็นอย่างฉัน
ถูกค่ะเป็นคนแบบฉันอย่างนี้แหละค่ะ
พี่นาค่ะ
ก็ต้องบอกว่าอย่างที่พูดว่าแต่ละคนเนี่ยเรารวมตัวกันได้ไม่ยากนะคะแต่ถามว่ายังเหนื่อยไหมบอกว่าดีใจมากๆที่ได้มาเจอหลายๆคนที่ไม่ได้เจอกันนานมากๆเลย คนนั้นก็เจอบ่อย นะคะแต่ว่ามีหลายคนที่ไม่ได้เจอแล้วก็ เป็นการเอา รีวิว ค่ะ ตายแล้วเราต้องทำให้แบบว่าแฟนทำกันทุกคน ก่อนอื่นเลย เยอะมาก เยอะมากแล้วก็จำได้วันนั้นน่าจะเป็นคอนเสิร์ต
แอดมีเดียเปิดตัวครั้งแรก
ครั้งแรก แล้วก็ คุณพี่ม่วงบอกให้ผูกอ่ะสนุกมากอ่ะ แต่ละคนจะมีแล้วก็มีใส่บูทวันนี้ทางนี้ใส่บูทกันด้วยป่ะเนี่ย
เอกเตรียมบินแล้วอ่ะ
ไปพูดก็เปลี่ยนไปด้วย
เอกกี้ว่างานนี้เนี่ย
งานนี้จะเป็น UST หรือเป็นเงาที่นาใช่ไหม อันนี้ต้องแล้วแต่ความกรุณาของพี่ชอต
จริงๆเอกกี้ไม่ได้อยากมีฮูดนะครับเอกกี้อยากติดปีกครับ
บางทีก็เสียใจนะไม่อยากเป็นเราเนี่ย
ก็ดีใจที่ได้มาร่วมงาน
ครับ คือไม่น่าเชื่อว่าพวกเรายังสามารถ เด็กเป็นเด็กตลอดเวลา
สามารถ
ทำไมอ่ะ นี่ไงหมอทาทายังเป็นหมอทาทาอยู่ทุกวันนี้
แต่เรายังสามารถ
พวกเรา
คือยังมีแรง
รุ่นนี้เราสามารถอยู่แล้วนะ ไม่ต้องห่วงไหวครับไหวไม่ต้องห่วงนะก็
ไม่ต้องห่วง
ไหว
พี่สาว
ไหว
คอนเสิร์ตเดี๋ยวนี้เขาต้องคอมเมนต์กันแบบนี้เหรอไม่ต้องห่วงนะ
ตอนนี้กลายเป็นพี่ชอตเป็นห่วงมาก เพราะว่าศิลปินทุกคนบอกว่า ไม่ต้องเป็นห่วง
จะห่วงหรือจะห่วง เริ่มไม่แน่ใจแล้วครับแต่ไม่ไหวครับไหวฮะไหวไหมตัน
ไหวครับไหว
พี่ไหวผมก็ไหว
ถ้าพี่ได้ผมก็ได้ครับ
นี่ UST แบบ confirm
เตรียมแต่งงานเลยใช่ไหมครับ
ไม่จะบอกว่าเก็บมันเอาไว้นะที่แบบว่า
ที่เราลองพูดกันใช่ไหมงานนี้จริงเราจัดให้เรา ไม่ใช่นะ แต่พี่บอกว่าน่าจะเป็นแต่งงานช่วงที่กำลังอยู่2 2 มันจะทำให้พวกพี่รู้สึกแบบ
ไม่แน่นอนไม่แน่นอน ต้องเก็บมันเอาไว้ก่อน ไม่หรอกค่ะคือจะบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของนัทนะแล้วก็ครั้งนี้ผ่านเวลาผ่านไปนะก็ทุกคนก็ยังเต็มที่นะแล้วรู้สึกคิดถึงแล้วก็อยากจะให้แฟนๆเนี่ยอย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆนะคะก็อยากจะให้ทุกคนติดตามกันนะคะ 6 กับ 5 เดือนพฤษภาคมนี้ค่ะที่จะมีการแสดงขึ้นรอบนี้ค่ะ
ก็ในประวัติศาสตร์ของวงการดนตรีในแนวแดนซ์ป๊อปเนี่ยเมื่อ 17 ปีที่แล้วเนี่ยคน 50,000 คนที่เราอยู่ที่สนามกีฬา ตอนนั้นพวกเราทุกคนไม่มีใครลืมภาพนี้ได้นะครับ ครั้งนี้จะเกิดวันที่ 4-5 พฤษภาคมที่พารากอนผมไม่แน่ใจว่า 2 รอบนี้คุณอย่าได้ลังรออย่าได้รอนะฮะถ้าเปิดจองบัตรอย่าได้คิดอะไรเลยซื้อบัตรไว้ก่อน
เปิดจองกัน
เพราะไม่งั้นเราจะซื้อกันเองแล้ว
เพราะ ว่าผมเกรงว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาเหมือนแบบว่าต้องมาเพิ่มรอบอันนี้เนี่ย อันนี้เราพี่ชอตจะพิจารณาว่าเจ็ดที่2รอบกลายเป็น4รอบแล้วไม่พอ ฝากพี่ชอตพิจารณาครับ
ก็จะจบ
แล้วเรา
22
22 มีนาคมนี้
ไทยทิคเก็ต
อย่ารอนะฮะ
จะมีแบบเพิ่มรอบอะไรยังไงครับ
ก็เดี๋ยวขอดูก่อน
ก่อนพี่ชอต
ตอนนี้ขอเป็นสองรอบก่อนให้ UST แสดงสดบ้างมีไหมคะนานๆอันนี้แน่เลยนะพี่เต็ม
ก็ อย่างที่ของพี่เจนะครับคือว่าตอนนี้เฉพาะแค่เพื่อนๆของ UST เนี่ยผมมั่นใจว่าก็น่าจะประมาณหนึ่งรอบแล้วนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนมาดูกันแล้วก็ย้อนรอยกันเห็นว่าเราสามารถสนุกกันได้ขนาดไหน ครับเบิร์ด
เต้นเต็มไหมเต้นเต็มไหม ไม่ไหวไม่กับตันแต่ว่าก็ตื่นเต้นครับแล้วก็แม้กระทั่งพวกเราเอง6 คน ครั้งนี้เราก็ไม่ได้เจอกันนานไม่ได้มาสำคัญนะครับก็ตื่นเต้นแล้วคิดว่า น้องๆหลายคนที่เจอกันในที่สมัยนี้มันก็น่าจะมาแบบรำลึกความหลังกับพวกเราด้วยนะครับว่านานๆทีได้เจอกันทีก็อยากให้ใช้โอกาสนี้
ครับก็อยากให้คนที่เคยมีความประทับใจนะครับเมื่อ7 ปีที่แล้วนะครับ ใครที่มีความประทับใจอยู่ก็ดูครั้งนี้แล้วส่วนน้องๆใครที่ตอนนั้นดูไม่ทันนะครับก็ดูตอนนี้แล้ว รับรองว่า ประทับใจที่
เราตอนที่นั้นอาจจะแบบขวบเดียว ก็แบบมาดูนะ
แล้วต้องใช้ทันตอนนี้ ก็มีเดี๋ยวไปทำ
ครับก็ดีใจครับแล้วก็ จริงๆได้ยินมาสักพักแล้วแต่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้ครับครั้งนี้ ยังไงก็อยากจะให้ไม่พลาดครับเพราะว่าไม่แน่ใจจะอยู่ที่ปลายครับครับ
ก็ อย่างแรกนะครับที่ทุกคนถามผมก็คือถามเรื่องบัตรกับอย่างที่สองเขาถามมาว่าพี่เอกจะสามารถกลับมาได้ไหม
พี่เอกไม่ได้ตายนะครับ พี่เอกอยู่ ทุกคนจะถามว่าพี่เอกจะกลับมาได้ไหมพี่เอกกลับมาได้พี่เอกไม่ได้ตาย
คือตอนนี้จะเป็นอะไรก็ได้ผมยอมรับได้หมดแล้ว
กลับมาเรากลับมาได้อยู่แล้วรับรองว่าเดี๋ยวดูว่าเอกกี้เอก UST หรือว่าคนที่สมรที่นา จะเป็นอะไรในคอนเสิร์ตครั้งนี้
จ้า
ทุกคนยอมรับพี่เอกได้ถามเพื่อนบ้างไหม
พี่อ่ะ
ค่ะก็ตามที่โชว์นะคะเอ็มวางไว้ค่ะตลอดทุกครั้งที่ผ่านมาเราก็จะมีการแบ่งรายได้ให้กับชุมชนด้วยอันนี้จะเป็นโครงการขาเทียม ของเซเลด้า ก็เราคิดว่าการย้อนรอยกลับมาอีกครั้งหนึ่งของ6 2 12ค่ะก็อยากจะทำบุญเพื่อให้คนที่ขาดแคลนเขามีโอกาสได้ก้าวไปข้างหน้า
ฝากคอนเสิร์ตนี้นะ
ค่ะก็วันที่ 4-5 พฤษภาคมนะคะเรามีนัดกันที่พารากอนฮอลล์นะคะสำหรับคอนเสิร์ต6 2 13 แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือหลายคนตอนนี้คือกระหน่ำเข้ามามากว่ากลัวจะซื้อบัตรไม่ทันนะคะเพราะฉะนั้นก็เราเปิดจองกันวันที่ 22 มีนาคมนะคะต้องรีบไปแล้วก็ถ้าถามว่าจะมีการเพิ่มรอบอะไรไหมก็ขอดูก่อนแล้วกันเพราะฉะนั้นก็อย่านิ่งนอนใจแล้วกันค่ะรีบไปจอง
มีหลายๆคน บอกว่าง่ายได้ อยากจะรักกับใครคนไหนไม่ยากเลย
คอยมีดอกไม้ เอาใจเขาไว้ พูดให้ฟังดูดีกว่าเคย พอได้พบเธอ เราได้ใกล้กัน จึงได้รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่เลย มันเกินกว่านั้น มันดีกว่านั้น ฉันว่ามันคือความเข้าใจ ไม่มีดอกไม้ ไม่มีน้ำไม้เธอเพราะไม่มีดอกใดที่สวยพอ ไม่มีคำหวานที่มันมีความหมายพอ ฉันมีเพียงแต่คำที่จริงใจ คำว่ารักเธอ คือที่ฉัน มี แปลว่าฉันจะอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเธอ มีคนคนนี้ คอยเธอตรงนี้ ทุกนาทีที่เธอต้องการ
ไม่มีดอกไม้ ไม่มีน้ำมาให้เธอ เพราะไม่มีดอกใดที่สวยพอ ไม่มีคำหวานที่มันมีความหมายพอ ฉันมีเพียงแต่คำที่จริงใจ
คำว่ารักเธอ คือที่ฉันมี แปลว่าฉันจะอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเธอ
ความเป็นจริงก็บ่อยครั้ง ที่ฉันไม่มีเหตุผลเท่าไหร่ คอยเกเรและก็รั้น และทำให้เธอยุ่งยากในใจ แต่ว่าเธอก็ยังเป็นเธอ ที่ในใจ ยังให้อภัย